คือตอนนี้นะครับประเทศ taiwan เนี่ยเกิดความกังวลใจอย่างมากและถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานะครับจะเอาเรือรบนะครับเข้ามาสนับสนุนจะเอาระบบป้องกันภัยรวมไปถึงการฝึกซ้อมอะไรกับประเทศ taiwan เนี่ยแต่ทว่าดูเหมือนเฮียสีแกนะครับไม่ได้แบบสนใจหรือไม่ได้แยแสไม่ได้กลัวอะไรเลยยังมีการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลรวมไปถึงขีปนาวุธข้ามทวีปด้วยนั่นและยังมีการยิงนะครับขีปนาวุธแบบให้เฉียดเฉียดนะครับพื้นที่ของประเทศ taiwan อยู่บ่อยครั้งและตลอดเวลาในก่อนหน้านี้นะครับที่แอดได้ทำคลิปไปแล้วว่ามีการยิงขีปนาวุธนะครับหลายระลอกมากและเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลทั้งสิ้นนะครับยิงมาตั้งแต่ สองพัน กิโลเมตรนู่นน่ะนะครับจนทำให้ประเทศ taiwan นั้นต้องเกิดความกังวลใจและได้มีการขอร้องนะครับกับทางประเทศอเมริกานะครับว่าอเมริกาช่วยบอกหน่อยดิว่าคุณจะสนับสนุนอะไรเราเนี่ยคุณจะช่วยเหลืออะไรเราทำไมคุณไม่ทำอะไรสักทีนะครับจนทางอเมริกานั้นนะครับต้องมีการส่งแผนภูมินะครับเกี่ยวกับการสนับสนุนนะครับให้กับทางประเทศ taiwan ดูว่าเราเตรียมพร้อมนะครับเพื่อที่จะช่วยคุณแล้วไม่ต้อง worry เลยและการเตรียมพร้อมของอเมริกานั้นนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแผนภูมิการสนับสนุนทางทหารของสหรัฐอเมริกาต่อประเทศ taiwan นะครับว่าเขาจะมีนโยบายการทำอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับโดยที่สหรัฐอเมริกานั้นนะครับได้มีการส่งอาวุธให้กับทางประเทศ taiwan ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับโดยแนวโน้มนี้นะครับทำให้จีนนั้นไม่พอใจมากขึ้นนับตั้งแต่วอชิงตันนะครับหรือว่าทางประเทศอเมริกานั้นตัดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการนะครับกับทางไทเปและสร้างความสัมพันธ์ทางปกติกับปักกิ่งนะครับในปี สองห้าสองสอง จีนถือว่าเกาะที่เป็นเขตปกครองตนเองแห่งนี้นะครับมีประชากรประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับเป็นดินแดนแยกออกมาจากการควบคุมนะครับโดยใช้กำลังหากจำเป็นนะครับสหรัฐมองว่าสถานะของ taiwan นั้นยังไม่ชัดเจนและคัดค้านการเปลี่ยนแปลงสถานะเดิมนะครับโดยฝ่ายเดียวสหรัฐอเมริกาถือว่า taiwan นั้นนะครับเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจและความมั่นคงที่สำคัญซึ่งหากถูกจีนยึดครองนะครับอาจจะทำให้พลังงานอำนาจของสหรัฐอเมริกาในแปซิฟิกนั้นสลายตัวลงไปนะครับและระเบียบโลกอาจจะสั่นคลอนผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศนะครับกังวลว่าวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นกับ taiwan นี้อาจจุดชนวนนะครับให้เกิดสงครามระหว่างประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกาก็เป็นได้นี่นะครับก็คือเหตุผลนะครับที่อเมริกานะครับต้องมาสนับสนุนประเทศ taiwan ถ้าเกิดประเทศ taiwan โดนไปเป็นของจีนโดยสมบูรณ์แบบนะครับโดยอเมริกาไม่คัดค้านเนี่ยจะทำให้จีนนั้นมีอำนาจอย่างเต็มรูปแบบนะครับในภูมิภาคนี้และความร่วมมือนะครับความมั่นคงสหรัฐอเมริกากับประเทศ taiwan นั้นครอบคลุมมากขนาดไหนอ่ะไปดูพร้อมๆกันครับการสนับสนุนของทหารนะครับของสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่นะครับมาจากการขายระบบอาวุธแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับทางลุงแซมแกเนี่ยได้มีการเริ่มใช้เครื่องมืออื่นนะครับเพื่อเสริมศักยภาพด้านการป้องกันของประเทศ taiwan ยอดขายนะครับตั้งแต่ปี สอง สี่เก้าสาม นะครับอเมริกานั้นได้มีการขายอาวุธนะครับรวมไปถึงระบบป้องกันประเทศนะครับให้กับประเทศ taiwan มูลค่าสูงถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับโดยมีการขายจำนวนมากนะครับและหลายครั้งด้วยกันในช่วงการบริหารของรัฐบาลอเมริกาเมื่อไม่นานมานี้นะครับเอาเป็นว่ารัฐบาลอเมริกานะครับได้มีการขายอาวุธนะครับให้ทางประเทศ taiwan เนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับตั้งแต่จอร์จ ดับเบิลยู บุชนะครับมาจนถึงคลินตันและจอร์จ ดับเบิลยู บุชอีกครั้งหนึ่งไปจนถึงโอบามาและก็ทรัมป์และก็ไบเดนในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งคนที่ขายเยอะๆนะครับก็มีบุชนะครับในช่วง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับและก็สูงมากๆนะครับโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับและในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมีอิสราเอลญี่ปุ่นซาอุดิอาระเบียเท่านั้นนะครับที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกามากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับในเดือนสิงหาคมมีการรายงานนะครับว่า taiwan นั้นกำลังรอการส่งมอบอาวุธมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์จากสหรัฐอเมริกานะครับรวมไปถึงเครื่องบินรบรุ่น เอฟ สิบหก นะครับหลายสิบลำที่ได้รับการอนุมัติการขายนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และแต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ <laughs> ประเทศ taiwan ก็ยังไม่ได้ เอฟ สิบหก เลยถ้าไทยซื้อเนี่ยจะได้ปีไหนนะเออไม่รู้เหมือนกันว่าและก็บอกว่านะครับต้องใช้เวลาระหว่าง สองถึงห้า ปีนะครับระหว่างการซื้อขายแลกเปลี่ยนการส่งอาวุธของสหรัฐอเมริกาให้กับทางประเทศ taiwan ความช่วยเหลือ taiwan นั้นนะครับยังได้รับความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจรวมไปถึงด้านการทหารนะครับเป็นจำนวนมากตั้งแต่ทศตวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนกระทั่งสหรัฐอเมริกานั้นได้ทำความสัมพันธ์แบบปกติกับจีนนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และยกเลิกสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันกับประเทศ taiwan อย่างไรก็ตามนะครับจนมาถึงในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรัฐสภาได้ผ่านกฎหมายประวัติศาสตร์ได้อนุญาตให้ taiwan นั้นได้รับความช่วยเหลือจากอเมริกาอีกครั้งนะครับโดยให้เงินกู้และช่วยเหลือนะครับสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีที่น่าสังเกตนะครับคือกฎหมายนี้ยังอนุญาตให้ taiwan นั้นได้รับอาวุธโดยตรงจากคลังอาวุธของอเมริกาเป็นครั้งแรกโดยผ่าน Presidential นะครับแม้ว่าการโอนบางส่วนนั้นในช่วงแรกนะครับจะดำเนินการไปไม่ดีนักยูเครนนั้นเป็นพันธมิตรเพียงรายเดียวนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือประเภทนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ taiwan ก็ได้รับด้วยเช่นกันแล้วครับซึ่งเอาง่ายๆนะครับก่อนหน้านี้ประเทศจีนนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยอเมริกานะครับก็สนับสนุนจีนนะว่า taiwan เนี่ยเออเป็นรัฐหนึ่งของจีนอะไรประมาณนี้แหละแต่ถ้าว่าพอประเทศจีนนะครับเขาเริ่มขยับขยายแล้วแบบเติบโตทางเศรษฐกิจรวมไปถึงเติบโตทางกองทัพนะครับสามารถพลงผลิตอาวงอาวุธอะไรได้นะครับจนทำให้อเมริกาเริ่มกลัวแล้วว่าจีนนะครับอาจจะขยับขึ้นมาเป็นคู่แข่งของอเมริกาเลยมีการยกเลิกนะครับส่วนที่สัญญาเกี่ยวกับประเทศ taiwan เนี่ยนะครับยกเลิกลงไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคือเอาง่ายๆว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรบนโลกใบนี้จริงๆนะครับเมื่ออเมริกาได้ความมั่นคงนะครับได้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจกับประเทศจีนก็ไม่ได้เฉียวตาไปมองประเทศ taiwan แต่เมื่อจีนเขาเริ่มปีกกล้าขาแข็งนะครับเศรษฐกิจอะไรเขาดีกองทัพเขาดีนะครับอเมริกาก็ต้องกลับไปสนับสนุนประเทศ taiwan อีกครั้งนึงนะครับเพื่อ รู้จักความมั่นคงและรู้จักความยิ่งใหญ่ของตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือทางกองทัพอเมริกา และความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงนะครับ ระหว่างอเมริกากับประเทศ taiwan ในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเออเพื่อนๆอยากรู้ไหมไปดูพร้อมๆกันครับ อเมริกานี้นะครับไม่มีความสัมพันธ์ด้านการทูตอย่างเป็นทางการกับประเทศ taiwan นะครับ แต่ได้ดำเนินการความสัมพันธ์กับประเทศ taiwan โดยไม่ผ่านสถานทูต แต่ผ่านสถาบันอเมริกาใน taiwan นะครับหรือว่า เอ ไอ ที ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรนะครับ อเมริกานั้นกล่าวถึง taiwan นะครับว่าเป็นหุ้นส่วนสำคัญในอินโดแปซิฟิก สหรัฐอเมริกานั้นไม่มีข้อผูกมัดตามสนธิสัญญาในการปกป้อง taiwan และไม่ได้ชี้แจงนโยบายว่าหากว่าจีนนั้นโจมตี taiwan สหรัฐนั้นจะเข้ามาปกป้อง taiwan โดยตรงหรือไม่ แม้ว่าโจไบเดนนั้นจะเคยกล่าวถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะครับว่าอเมริกานั้นมีนโยบายคลุมเครือโดยเจตนาในเรื่องนี้นะครับซึ่งเรียกว่าคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งแตกต่างจากการให้คำมั่นสัญญาเกี่ยวกับการป้องกันประเทศที่ชัดเจนเกี่ยวกับพันธมิตรตามสนธิสัญญาของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคได้แก่ประเทศออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ และประเทศไทยครับ นักวิเคราะห์นะครับความมั่นคงส่วนใหญ่กล่าวว่าหากไม่มีการแทรกแซงทางทหารโดยตรงจากสหรัฐอเมริกานั้น จีนก็สามารถยึด taiwan นะครับโดยใช้กำลังเพียงเล็กน้อย แม้อาจจะต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงก็ตามยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดนะครับว่าพันธมิตรในกลุ่มภูมิภาคของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะช่วยปกป้อง taiwan ในสถานการณ์เช่นนี้ได้หรือไม่นะครับหรือว่าต้องช่วยกันป้องกัน taiwan นะครับในระดับใดแม้ว่าการรุกราน taiwan ของจีนนะครับจะทำให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัยอย่างรุนแรงสำหรับพวกเขานะครับเช่นกันสหรัฐอเมริกานะครับมีฐานทัพหลักในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งรวมแล้วนะครับมีทหารประจำการอยู่มากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน นายญี่ปุ่นนะครับเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดและอาจเต็มใจมากที่สุดนะครับเนื่องจากการโจมตีของ taiwan จากประเทศจีนนั้นนะครับเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อประเทศญี่ปุ่นมากที่สุดนั่นเองแล้วเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมสหรัฐถึงต้องมีการสนับสนุน taiwan นะครับนอกจากได้ขายอาวุธให้แล้วนะครับได้แบบรักษาเสถียรภาพการเป็นมหาอำนาจในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเขายังมีอะไรกันอีกบ้างก็ไปฟังกันต่อครับการสนับสนุนความสามารถป้องกันตนเองของประเทศ taiwan นะครับและรักษาสันติภาพรวมไปถึงเสถียรภาพในช่องแคบ taiwan นะครับมีความจำเป็นต่อสหรัฐอเมริกาด้วยเหตุผลหลายประการครับหนึ่งนะครับก็คือความมั่นคงที่ taiwan นั้นตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังจีนส่งผลให้พลังอำนาจของอเมริกาในภูมิภาคนี้ลดลงอย่างรุนแรงรวมไปถึงพันธมิตรอ่อนแอลงนะครับด้วยหลักวิเคราะห์หลายคนนะครับบางคนนั้นครับโต้แย้งว่าสหรัฐนั้นไม่ปกป้อง taiwan พันธมิตรของสหรัฐอาจจะตั้งคำถามว่าการพึ่งพาลุงแซมเนี่ยนะครับและแสวงหาเอกอัครราชทูตนะครับทางยุทธศาสตร์ซึ่งรวมไปถึงอาวุธนิวเคลียร์ด้วยหรือไม่นะครับก็ไม่ร่วมมือกับจีนเพียงแต่อนาคตของ taiwan เท่านั้นนะครับตกอยู่ในความเสี่ยงแต่ยังรวมไปถึงอนาคตของหมู่เกาะแรกและความสามารถในการรักษาการเข้าถึงอิทธิพลของอเมริกาทั่วแปซิฟิกตะวันตกได้อีกด้วยกองกำลังพิเศษของ taiwan นะครับหรือว่า ซี เอฟ อาร์ นั้นได้มีการเขียนไว้ เศรษฐกิจ taiwan นะครับอาจจะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของอุตสาหกรรมระดับโลกนะครับโดยผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกรวมถึงนะครับชิปล้ำหน้าที่สุดจำนวน เก้า รุ่นนะครับและนักวิเคราะห์ประเมินว่าการปิดล้อมหรือสงคราม taiwan กับจีนนั้นอาจสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโลกนะครับได้มากถึง สิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของประเทศ taiwan นั่นเองนะครับง่ายๆนะครับนอกจากเสถียรภาพการเป็นเบอร์หนึ่งของโลกของลุงแซมเนี่ยก็ยังมีการส่งออกนะครับที่อเมริกานะครับต้องพึ่งพาประเทศ taiwan อยู่ค่อนข้างเยอะทำให้อเมริกานั้นนะครับก็ยังต้องปกป้อง taiwan นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเมืองของ taiwan นะครับที่มีการเปลี่ยนผ่านระบบการปกครองนะครับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตั้งแต่นั้นมานะครับก็กลายเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้ตามการรายงานของกลุ่มเฝ้าระวังนะครับและก็นักวิเคราะห์ชาวตะวันตกกล่าวว่าหากจีนเข้ายึดครอง taiwan นะครับประชาชนชาว taiwan นั้นจะสูญเสียสิทธิต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึงการทำลายล้างระบอบประชาธิปไตยของประเทศ taiwan ด้วยนั่นเองและระเบียบระหว่างประเทศนะครับหากจีนใช้กำลังพยายามผนวก taiwan นะครับเข้าเป็นจีนเดียวเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นทันทีนะครับหลังจากที่รัสเซียนั้นบุกยูเครนเต็มรูปแบบนั่นนะครับก็อาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่อำนาจเผด็จการนะครับพยายามกำหนดขอบเขตพรมแดนโดยฝ่ายเดียวหากประเทศจีนประสบความสำเร็จนะครับอาจจะทำลายเสาหลักของระเบียบแบบประชาธิปไตยนะครับที่มีอยู่ประเทศเดียวในปัจจุบันนี้ของประเทศ taiwan ลงได้นั่นเองและอเมริกานะครับก็ได้มีการจัดหาอาวุธนะครับสนับสนุนไปทางประเทศ taiwan ซึ่งก็เป็นอาวุธที่อเมริกานะครับได้มีการขายให้ประเทศ taiwan นั่นแหละมีอะไรกันบ้างล่ะครับเออมูลค่ามันก็สูงค่อนข้างเยอะนะครับกับประเทศ taiwan เนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมๆกันครับนอกจากประเทศอเมริกานะครับก็ยังมีฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์นะครับที่ได้มีการขายอาวุธนะครับให้กับประเทศ taiwan ซึ่งของเด่นๆนะครับที่อเมริกานั้นนะครับได้มีการสนับสนุนและขายให้ประเทศ taiwan เนี่ยก็มีเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีนะครับสี่ลำด้วยกันซึ่งประเทศ taiwan นั้นนะครับได้มีการจัดหามาในช่วงปี สองพัน นะครับหลังจากเรือเหล่านี้ถูกปลดประจำการโดยกองทัพเรือสหรัฐนะครับก็คือเอาเรือมือสองนะครับมาขายให้ taiwan อีกแล้วนะครับและ taiwan นะครับก็ยังมีเรือฟริเกตนะครับที่ได้รับมาจากอเมริกาก่อนหน้านี้จำนวน สิบสอง ลำนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก นะครับที่ผลิตในสหรัฐอเมริกามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ลำซึ่ง taiwan นะครับได้นำเข้ามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับจนถึงปัจจุบันนี้และยังมีการรอส่งมอบนะครับเครื่องบิน เอฟ สิบหก รุ่นที่ล้ำกว่าอาจจะเป็น เอฟ สิบหก Block ห้าสิบสอง หรือ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ อันนี้แอดไม่ชัวร์นะครับซึ่งคาดว่าจะได้รับภายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับหลังจากเกิดความล่าช้าเพราะว่าชิ้นส่วนหรือวัตถุอะไรต่างๆนะครับที่จีนเขาไม่ได้ส่งขายให้ taiwan นะครับมันไม่พอนะครับก็เลยผลิตได้ช้านั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถถังนะครับที่ taiwan นั้นใช้เป็นรถถังหลักนะครับมีรถถังเบารุ่นเก่าที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาหลายร้อยคันนอกจากนั้นนะครับ taiwan ก็ยังรอการส่งมอบนะครับรถถังรุ่นใหม่นะครับจำนวนหนึ่งร้อยคันของสหรัฐอเมริกาที่จะส่งมอบซึ่งเป็นรถถังที่ number one นะครับที่สหรัฐบอกว่าดีที่สุดในโลกนะปัจจุบันนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธที่ผลิตในสหรัฐอเมริกา หลายระบบรวมไปถึงอาวุธแพทริออตด้วยนั่นเองซึ่งออกแบบนะครับเพื่อให้ป้องกันเครื่องบินขีปนาวุธร่อนขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับที่กำลังเข้ามาในประเทศ taiwan แต่ก็แพทริออตอ่ะเออนะครับรัสเซียก็ยังบอมได้อยู่เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านอกจากนี้นะครับก็ยังมีปืนใหญ่ขีปนาวุธและโดรนนะครับที่ taiwan นั้นสั่งซื้อจากอิเซอร์นะครับจำนวน สามสิบ กระบอกและจรวดนะครับไฮมาสสิบเอ็ด ระบบระบบขีปนาวุธนะครับฮาฟูนนะครับหนึ่งร้อย ระบบและระบบขีปนาวุธสไตรเกอร์นะครับจำนวน สองร้อยห้าสิบ ระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะครับจาเวลินหลายร้อยลูกและโดรนริปเปอร์จำนวน สี่ ลำนะครับนอกจากนี้จีนก็ได้มีการเตรียมรับมือความขัดแย้งในช่องแคบ taiwan นะครับมาหลายทศวรรษแล้วและได้มีการขยายปรับปรุงกองทัพเรือนะครับให้ทันสมัยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแง่ของจำนวนเรือนะไม่ได้แง่ของแบบเรือที่มีประสิทธิภาพนะแง่ของจำนวนเรือจีนเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้รวมไปถึงนะครับกำลังทางอากาศและกำลังนิวเคลียร์นะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าในอดีตกองทัพ taiwan นั้นมีข้อได้เปรียบทางเทคโนโลยีเหนือกว่ากองทัพจีนแต่ทว่าในปัจจุบันนี้กองทัพจีนนั้นก็ไปก๊อปปี้จนแบบล้ำหน้า taiwan ไปอย่างโขแล้วนะครับทั้งด้านขนาดและก็ด้านคุณภาพนะครับที่จีนนั้นแซงหน้าไปแล้วซึ่งเอาไปเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับว่าจำนวนทหารเนี่ยประเทศจีนนะครับมีจำนวนทหารอยู่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นายนะครับประเทศ taiwan มีแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นายปืนใหญ่นะครับจีนมีถึง เจ็ดพันหกร้อย กระบอกนะครับประเทศ taiwan มีเพียง หนึ่งพันสามร้อย กระบอกเรือรบนะครับหรือว่าเรือสู้ผิวน้ำเนี่ยจีนมีถึง สองร้อยเก้า ลำประเทศ taiwan มีเพียงแค่ เจ็ดสิบหก ลำนะครับเครื่องบินขับไล่จีนมีถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ลำประเทศ taiwan มีเพียงแค่ สองร้อย ลำยังไม่ได้ส่งมอบจากอเมริกาอีกส่วนหนึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับจีนมีถึง ห้าร้อย ลำประเทศ taiwan ไม่มีเลยนะครับและเรือดำน้ำนะครับจีนมีถึง ห้าสิบเก้า ลำและ taiwan มีเพียงแค่ สี่ ลำเพียงเท่านั้นแหละครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถึงแม้จีนจะมีความก้าวหน้านะครับเจ้าหน้าที่กลาโหมอเมริกานะครับหรือว่าลุงแซมนั้นท่ามกลางการแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับนักยุทธศาสตร์ด้านป้องกันประเทศบางคนนะครับเสนอแนะว่าให้ taiwan นั้นใช้ยุทธศาสตร์เม่นนะครับก็คือขนป้องกันตัวเองนะครับเพื่อเสริมกำลังด้านการป้องกันนะครับจากประเทศผู้ลุกรานที่มีขนาดใหญ่กว่ามากยุทธศาสตร์นี้นะครับเรียกร้องให้ลงทุนมากขึ้นในระบบอาวุธที่มีขนาดเล็กเคลื่อนย้ายได้สะดวกราคาไม่แพงสามารถปรับเปลี่ยนต่อสถานการณ์ได้ซึ่งสามารถต้านทานนะครับการโจมตีทางอากาศของจีนได้ในช่วงแรกจากนั้นนะครับก็สร้างความเสียหายอันมหาศาลให้กับกองทัพจีนได้เช่นกันแต่อันนี้ก็ไม่ได้มีการระบุนะครับว่ายุทธศาสตร์เม่นเนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะครับนอกจากนี้ประวัติความสัมพันธ์ความมั่นคงของอเมริกากับ taiwan ล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับความมั่นคงของอเมริกาและ taiwan นะครับปัจจุบันนี้มีรากฐานมาจากการก่อตั้งรัฐจีนนะครับสมัยที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับระยะที่สองของสงครามนะครับเมืองจีนนั้นในคริสตศักราชที่ หนึ่งเก้าสี่ห้าถึงหนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับอเมริกานั้นสนับสนุนทัพนิยมของเจียงไคเชกนะครับในการต่อสู้กับกองกำลังคอมมิวนิสต์เหมาเจ๋อตุงคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะในความขัดแย้งครั้งนั้นโดยยึดครองจีนแผ่นดินใหญ่นะครับในปี หนึ่ง เก้าสี่เก้า และบีบให้กองทัพชาตินิยมนะครับต้องล่าถอยไปยังประเทศ taiwan นั่นเองนะครับซึ่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังคงกองเรืออยู่ในช่องแคบ taiwan ตลอดช่วงสงครามเกาหลีนะครับซึ่งในทางปฏิบัติแล้วนะครับได้รับการปกป้อง taiwan นะครับจากการโจมตีหรือว่าการปลดปล่อยที่คาดว่าเกิดขึ้นโดยกองกำลังของท่านเหมานะครับการจากไปของกองทัพเรืออเมริกานะครับมีช่วงต้นปี หนึ่งเก้าห้าสาม ได้จุดชนวนให้เกิดวิกฤตช่องแคบ taiwan เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าห้าห้า ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการโจมตีทางทหารที่สำคัญนะครับของทางประเทศจีนแผ่นดินใหญ่และชาตินิยมที่ประจำการอยู่บนเกาะเล็กๆนะครับที่มีป้อมปราการในช่องแคบวิกฤตการณ์ที่คล้ายกันนี้นะครับในปี หนึ่งเก้าห้าแปด แม้ว่าวิกฤตการณ์ทั้งสองนั้นจะเกิดขึ้นในขอบเขตจำกัดนะครับแต่อเมริกาและสหภาพโซเวียตนั้นต่างก็เตือนใจในบางจุดนะครับว่าเต็มใจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันพันธมิตรคาดว่าจะเป็นพันธมิตรในความขัดแย้งที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นลุงแซมนะครับรักษาสนธิสัญญาป้องกันกับ taiwan เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีนะครับจนมาถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับอเมริกานั้นได้ส่งทหารหลายพันนายไปประจำการที่นั่นและถือว่าจีนนั้นนะครับเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับและความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับลุงแซมกับ taiwan เนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นั้นต่อมานะครับเมื่อทางลุงแซมนะครับได้มีการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับกับเกาะเล็กๆอย่าง taiwan แล้วก็ถอนทหารออกไปนะครับยอมรับจีนนั้นให้เป็นจีนเดียวนะครับและก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงรัฐบาลเดียวเพียงเท่านั้นนั่นก็คือรัฐบาลประเทศจีนนะครับก็เลยทำให้ taiwan นั้นไม่เห็นหัวไปเขาไปค้าขายกับจีนนะครับมีเศรษฐกิจอะไรที่ดีจนจีนนั้นมันเริ่มจะแซงหน้านะครับอเมริกาก็ตัดความสัมพันธ์กับจีนแล้วก็มาสนับสนุน taiwan ต่อเพื่อถ่วงดุลอำนาจเออน่ารักน่าคบจริงๆนะเออนะครับและความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศในปัจจุบันล่ะเออนะครับอันนี้เราได้เห็นอดีตแล้วนะครับมาดูปัจจุบันว่าอเมริกานั้นนะครับจะช่วยเหลืออะไร taiwan บ้างหากพี่สีแกบอม taiwan จริงๆนะครับเขาบอกว่าเมื่อการตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งประวัติศาสตร์ที่ริเริ่มโดยรัฐบาลของริชาร์ดนิกสันและดำเนินการนโยบายของจิมมี่คาร์เตอร์รัฐสภาของลุงแซมนะครับได้มีการผ่านพระราชบัญญัติความสัมพันธ์ taiwan ในปี สองห้าสองสอง หรือว่า ที อาร์ เอ นั่นเองเพื่อสถาปนาและรวบรวมความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการนะครับพระราชบัญญัติดังกล่าวผูกมัดสหรัฐอเมริกาไว้ตามกฎหมายที่จะใช้การสนับสนุนทางทหารแก่ประเทศ taiwan นะครับเพื่อรักษาความสามารถในการป้องกันตนเองพรบฉบับนี้ยังระบุไปถึงรัฐบาลอเมริกานั้นจะพิจารณาความพยายามใดๆนะครับที่จะกำหนดอนาคตของ taiwan ด้วยวิธีการอื่นไม่ใช่สันติวิธีซึ่งถือเป็นความกังวลใจยิ่งนะครับของอเมริกาอย่างไรก็ตามพรบนี้ไม่ได้มีข้อผูกมัดว่าอเมริกานั้นต้องปกป้อง taiwan หากเกาะนี้ถูกโจมตีนะครับแต่ทว่าก็ยังมีการสนับสนุนการขายอาวุธอะไรต่างๆนะครับให้กับทางประเทศ taiwan เอาจริงๆนะครับส่วนตัวแอดเนี่ยมองว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเขาก็ยังปกป้องดูแลตัวเองอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีพรบฉบับใดเลยหรือไม่มีข้อตกลงสนธิสัญญาอะไรใดๆเลยกับประเทศ taiwan นะครับว่าเราจะช่วยคุณรบหากคุณโดนโจมตีนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเราส่งอาวุธขายอาวุธนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยรายได้หลักนะครับจากการขายอาวุธให้กับชาติทั่วโลกถูกไหมอเมริกาก็หลอกขายอาวุธให้กับประเทศ taiwan ซึ่งเป็นอาวุธที่ ดักๆนะครับไม่ได้เก๋าเกมอะไรมากมายเลยนะครับขายให้ประเทศ taiwan ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งก่อนหน้านี้ที่ประเทศ taiwan นะครับแยกตัวออกมาแล้วจีนนะครับกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจมีอะไรต่างๆนะครับที่อเมริกาเข้าไปเทคโอเวอร์ได้เนี่ยในประเทศจีนเนี่ยก็เข้าไปนะครับแล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับ taiwan ไปเลยนะครับไม่ยอมรับให้ประเทศ taiwan เป็นประเทศด้วยซ้ำนะครับในตอนนั้นแต่เมื่อจีนเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้านะครับสามารถเทียบเคียงกับอเมริกาได้เนี่ยอเมริกาก็กลัวว่าเบอร์หนึ่งของตัวเองนั้นนะครับอาจจะต้องตกหวบลงไปนะครับก็เลยกลับมาจับมือกับ taiwan นะครับแล้วก็สนับสนุน taiwan ส่งอาวุธอะไรขายให้กับประเทศ taiwan แต่ก็ยังไม่เอาตัวเองเข้าไปลงเล่นแบบเต็มตัวนะครับคือไม่มีการสนธิสัญญาแบบผูกมัดว่าจะช่วยเหลือ taiwan รบเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดจีนโจมตี taiwan แล้วมันทำไม่ได้เหมือนยูเครนเนี่ยอเมริกานะครับก็อาจจะส่งอาวงอาวุธนะครับเข้าไปสนับสนุนประเทศ taiwan ให้สู้รบกับประเทศจีนนะครับเหมือนสงครามตัวแทนนะครับกับทางประเทศยูเครนนะครับกำลังสู้รบกับรัสเซียอยู่ในตอนนี้โดยอเมริกานั้นก็ไม่ได้เข้ามาลงเล่นแบบเต็มตัวแต่ถ้าหากว่าจีนนั้นนะครับโจมตีบึ้มประเทศ taiwan หายไปเนี่ยโดนโจมตีแบบ taiwan ไม่มีทางสู้เลยเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่อเมริกานั้นก็แล่นเรือรบของตัวเองเรือบรรทุกเครื่องบินของตัวเองกลับบ้านไปนอนอุ่นใจกอดลุงแซมแล้วก็เตรียมรับมือป้องกันนิวเคลียร์ที่รัสเซียกับจีนจะส่งมาเสิร์ฟหน้าบ้านอย่างแน่นอนแหละครับอันนี้ก็คือมุมมองของแอดนะครับเพราะว่าอเมริกายังไม่ออกตัวเป็นทางการเลยครับว่าจะช่วยป้องกันประเทศ taiwan หากประเทศ taiwan นั้นโดนโจมตีเข้ามาจริงๆนะครับแต่ถ้าอเมริกาออกมาเปิดตัวแบบเต็มตัวเมื่อไหร่นะครับนั่นก็มีโอกาสที่ว่าประเทศอเมริกานะครับจะรักประเทศ taiwan จริงๆไม่ได้หวังแค่ผลประโยชน์อะไรใดๆนะครับอันนี้ก็คือมุมมองของแอดนะครับและเพื่อนๆนะครับมีมุมมองยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวเรื่องนี้เออเล่ามาเสียยาวเลยคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆลงมาใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดนั้นจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแหละครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ให้เพื่อนของคุณนั้นนะครับได้เข้ามารับชมรับฟังและวิเคราะห์เรื่องราวเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยครับสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบา
Something I can't undo.
ย
Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?